สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อนะคะ ก็จะเป็นช่องโหว่ Command Injection นะคะ ก็คือเราจะ Command Injection เนี่ย เราจะสามารถเหมือนใส่คำสั่ง Command ที่เราเอาไว้ใช้ อย่างเช่นเราเอาไว้ ใช้บนระบบนะคะ ก็อย่างเช่น เราสั่งให้มันทำอะไรดี เราสั่งให้มัน ping 2.7.0.0.1 ping localhost แล้วก็สั่งให้มัน ls ไฟล์ด้วย Ping เฮ้ย ลืม เราลืม อ๋อ ดูชิปสี่เดี๋ยวนะเอาใหม่ C L E N R สี่ โอเค มันต้องอันนี้ก่อนป่ะ อีกที ปึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้คือเราใส่ตัว semicolon ด้วย แล้วก็เห็นไหมว่าสังเกตว่ามันจะ ping 4ครั้ง แล้วก็นอกจากนั้นมันก็ใช้คำสั่งตัว ls เพื่อ read file นะคะ ก็อะไรก็นี่เห็นไหมหน้าตาก็จะมันเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง pipe คือ ls เลย ไม่ได้อันนี้ แล้วก็จะมี ampersand ampersand นี่คือมันไม่ได้สนว่ามันจะไม่เหมือนกับตัว semicolon นะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าคุณทำคำสั่ง ping นี้ให้จบก่อนนะ แล้วก็คุณค่อยมาทำคำสั่ง ls ต่อ พออันเนี้ย พอมัน ping จบกระบวนการปุ๊บมันถึงมา ls ต่อ แต่ถ้าสมมติว่าใช้ตัวping หรือ ls นี้ มันก็จะเหมือนใช้คำสั่ง ls ไปเลย แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ทำถูกหรือเปล่า อาจจะทำผิดก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ampersand ใช่ไหมใช้ ampersand มันก็ ping เหมือนกัน แต่ว่า ping คือด้วยความที่ว่า ping มันจะค่อยๆทำใช่ไหม มันจะค่อยๆ ping ping ไป ping ไป แล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะทำคำสั่ง ls ด้วย ทีนี้คำสั่ง ls เนี่ยมันก็เลยโชว์ออกมาเลย เออ เพราะว่ามันทำทั้งสองคำสั่งนี้นะคาดว่าน่าจะทำแบบพร้อมๆกันน่ะ เออ มันก็เลยแบบโชว์มา แต่ ping อ่ะก็ยังไม่จบกระบวนการ ping ก็เลยจะมาอยู่ตรงนี้กว่าจะจบกระบวนการ ไม่งั้นลองเอาใหม่ น่ะ เห็นปะ คือมันจบกระบวนการของตัว ls ไปแล้ว แต่ว่าตัว ping เนี่ยยังไม่จบ มันก็ยังจะโชว์ออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 4 ครั้ง อันนี้มัน ping ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย 1 2 นี้ 3 4 โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกตัวที่ใช้ในตัวบนระบบปฏิบัติการแล้วกัน บน OS แล้วกัน แต่ว่าเขาก็จะมีการเอามาใส่ในตัว input หน้าเว็บ บน input หน้าเว็บ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ตรงนี้น่าจะเป็น เขาใช้สิทธิ์อะไร ขอดูก่อนนะ copy นี้ เราจะเอาตัว bearer ไปถอดดูก่อนนะว่าเขาใช้สิทธิ์ admin หรือเปล่าหรือเขาใช้สิทธิ์ธรรมดา เขาใช้ JSON เขาใช้ user ธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่า ก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปด้วย โอเคได้ เราจะไม่ใช้แอดมินนะ จริงๆเราก็ใช้แอดมินไปก็จบเรื่อง แต่อาจจะแบบให้มองเห็นภาพว่าใช้สิทธิ์ธรรมดาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช้สิทธิ์สูง เพื่อที่จะให้มันมี อาจจะทำให้มันมี impact กับระบบมากขึ้น เพราะว่าตัวแอดมินอาจจะไม่อยากโชว์ ไม่อยากทำ ทีนี้เราก็จะไป น่าเป็นตัวนี้ admin area เราจะต้องไป intercept ก่อน โอเค ถ้าเรากดเมนูนี้ อ่ะ มันก็จะ ตอนนี้ แอดมิน ลืมอีกแล้ว ลืมเซตตัว proxy อยู่ตรงนี้เรากดมาที่ proxy setting response มันดักไว้อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ได้ดักอะเราปิด โอเค มาดักเราจะดัก response นะ เราจะแก้มันจริงๆไม่ต้องดักก็ได้นะ เพราะว่าเราแก้ตรง request เราไม่ได้แก้ตรงไอ้นี่นะลืม เราแก้สิทธิ์เราไม่ได้แก้ไอ้นี่ ปิดไฟล์ไม่ต้องสนใจ นี้มาที่จะแก้ลงเส้นแอดมินนี้ อย่าลืมลง extension ตรงนี้นะ แล้วก็มากดตรง df แล้วก็เลือกเป็น JSON Web Token ตัวนี้ เลือกเป็นตัวนี้แล้วก็ติดตั้งก่อนอย่าลืมติดตั้งตัวนี้ ถ้ามันติดตั้งแล้ว เราก็กดมาดูตรงนี้ ก็จะบอกว่าถูก install แล้ว เราก็สามารถใช้มันได้ นี่เราจะเพิ่ม user admin ไป copy มาก่อนอันนี้โอเค เพราะว่าเราต้องขี้เกียจพิมพ์ แล้วก็ใส่คอมมาให้มัน enter Ctrl V เสร็จปุ๊บ ก็กด forward ไป อันนี้มันดัก response นี่มัน error นะ บางทีมัน แต่มันใช้งานได้นะ เดี๋ยวคอยดู กด forward ไป ทีนี้มันน่าจะจบโปรมันแล้ว มาดูหน้านี้ มันเข้ามาหน้านี้ได้แล้ว ถ้าปกติมันจะยังใช้งานไม่ได้ มันจะไม่ให้เข้ามา เหมือนเดิม error เหมือนเดิม แต่มันก็เข้าถึงได้ ก็ยังงงกับมันเหมือนเดิม ไม่รู้ว่ามันไปผิดพลาดตรงไหน แต่มันก็มันใช้งานได้ มันสามารถเข้าถึงในหน้านี้ได้ ไม่รู้ว่ามันแบบ มัน error อย่างเงี้ย แล้วมันทำไมมันถึงใช้งานได้ แล้วก็เราเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวเราลองดู มันไม่มีอ่ะ ไม่มีเส้น uname อะไปลองกรอกอะไรสักอย่างแล้วกัน user test 1 enter username ผิดหน้าปะเนี่ย อันนี้มันโชว์ เหมือนมาผิดหน้าอะไรเงี้ยเขาอยู่หน้าไหนเนี่ย DB อ๋อเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่โชว์อันเนี้ย admin privilege admin privilege มันต้องโชว์ มันต้องมีเส้นนี้สิ จริงๆอ่ะ เราสามารถเข้าถึงในตัว uname ได้โดยที่เราใช้สิทธิ์ของเรานี่แหละดู ไม่ได้ใช้สิทธิ์ของอะไร แต่ทีนี้เราก็มาเล่นช่องโหว่สักทีกว่าจะได้ต้องใส่ตัวที่เราทำให้ดูตั้งแต่ตอนแรกตอนที่เราทำอยู่บนวันนี้วันนี้วันนี้ นี่พวกนี้ที่เราทำให้ดูตั้งแต่ตอนแรกตรงนี้ เรามาลองดูแล้วก็ส่งมันจะเห็นอะไรบ้าง ได้ละ มันได้จริงด้วย uname ปกติมันเป็นไง อ๋อ uname ปกติมีแค่นี้ มี host มีอะไรตอบกลับมา ถ้าเกิดใส่เป็น เราเคยลองคำสั่งแต่มันเหมือนไม่ค่อยได้อะ อันนี้ host name ก็โชว์เหมือนเดิม git ignore docker file license read เออคิดว่าน่าจะเป็นไอ้นี่ มันต้องเป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ในนี้ นี่ไหม คิดว่ามันจะอยู่ตรงส่วนไหน นี่ report แล้ว โอเค แล้ว เออ โอเค เข้าใจ เข้าใจได้อยู่ Docker file git port yaml git port yaml มีไหม ไหนอ่ะ ไม่มี มันอยู่ในโฟลเดอร์ไหนอะ Docker ignore read.env .env น่าจะอยู่ข้างในมั้ง Docker file readme license readme อะ license readme นี่ license แล้วก็ readme นี่ .md โอเค แล้วก็มี bcrypt เหรอ มี app js bcrypt app js อยู่ไหน app js app js แล้วก็ bcrypt อยู่ไหน น่าจะอยู่ข้างในโฟลเดอร์พวกนี้ controller GraphQL อะไรพวกนี้ ถ้าอยู่ข้างในต้องเข้าไปดู มี config.xml config.xml นี่ไฟล์นี้ โอเค ก็ controller แล้วก็ compose yaml แล้วก็ compose yaml controller อ่ะ ก็ตรงนะ ก็คือมันแสดงโฟลเดอร์ไฟล์แล้วที่อยู่ใน DVWS node นั่นแหละ ของตัวนี้แหละ ของโฟลเดอร์นี้แหละ มันแสดงตอบกลับมาใน response นี้ ก็คือเราดูใช้คำสั่งดูพวกไฟล์โฟลเดอร์ในตัวเขาเรียกอะไรนะ น่าจะเป็นตัว path ที่แอปมันรันอยู่แล้วกัน เออ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ทีเนี้ยเราอยาก มันมี config.xml แต่ไม่รู้มัน cat ได้หรือเปล่า config.xml โอเค มันจะใช้งานได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ บางทีมันใช้ไม่ได้ มันอาจจะต้องเป็นอย่างนี้ นี้เหรอ เพราะว่าของเรามันเป็นไอ้นี่ S no นี้ปะ ไม่ได้ bad request แต่มันจริงๆมันก็อยู่ในอันนี้มันน่าจะ มันเข้าไป เพราะว่าตอนที่เราใช้ ls มันอยู่ใน path ที่มันรัน มันน่าจะอันนี้ได้เลย เออเดี๋ยวพอใช้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย หรือว่าต้องอย่างนี้ ถ้าเราแบบอันเนี้ยมันจะมีปัญหาเลยนะ เราใช้ ampersand เลย เอ้าที่ไหนอะตรงไหนนะ ไม่ได้ เอ้ยมันต้องเป็นแบบไป ไปตัวนึง อ๋อ ไม่ได้ เหมือนมันใช้ได้แค่ไอตัว semicolon แต่ว่า semicolon ก็ semicolon แต่มันใช้นี่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิด เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ bad request เหมือนเดิม ไม่ได้ อ๋อ น่าจะไม่ให้มีช่องว่างอะ โอเค อ๋อ โอเค มัน cat file เหรอ งั้นขอดู cat file cat file บวก string บวกนี้ป่ะ cat file บวกแล้วก็ คือให้มันต่อ คิดว่า URL มันต้องต่อแบบนี้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ มันไม่ได้อะ <laughs> เราไปต่อไม่เป็นแล้วนะ งั้นขอลอง ที่ลองไว้ก่อนนะ ls บวก แล้วก็ขีด la ดูดิ นี่ทำไงอะ ทำไงอะ อ๋อต้องไม่ทำ URL encode เหรอ อ๋อ รู้แล้ว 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 ls -la เหมือนเดิมอย่างนี้แหละ แล้วก็ คลิกขวา conversation เลือก URL แล้วก็เลือก encode all ดูดิมันทำไหม อ้าว เฮ้ย ได้แล้วอ่ะ ต้อง encode URL อ่ะ เออ เฮ้ย เราลองจะลอง cat ไฟล์ดิ มันจะยอมไหม อันนี้เราใช้ ls -la มันทำได้แล้วนะ Control Z Z cat ไฟล์ อะไรนะ config.xml ป่ะ อ๋อเดี๋ยวไปใส่ ls ใหม่ เราตาลาย นี่เราจะ config ไฟล์ config เราจะ cat ไฟล์นี้ อันนี้เดี๋ยว cat บนระบบให้ดูเลย โอเค มันก็จะต้องเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ปึ๊บ ไม่ได้ อ๋อ คำสั่ง cat ไม่ได้อ่ะ คือ URL encode ก็ไม่รอด หรือมันอาจจะไม่ใช่อันนี้ อาจจะใช้นี่ ขวา โชว์แค่ host name แล้วจะโชว์แต่ uname โอเค ยอมแพ้ เราเล่นแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราไปหาว่ามันมีตัวอื่นได้ไหม นี่มันมีตัว and แต่คือไม่แน่ใจว่ามันใช้คำสั่งอื่นได้ไหม เพราะว่า ในเนี้ยเขา เนี่ยเขาบอก eg ก็คือตัวอย่างเช่น เป็น ls แบบเนี้ย arbitrary command inject into this request eg uname semicolon ls มันตัวอื่นมันน่าจะทำได้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำ เราค่อยเล่นต่อ ไปเล่นเพิ่ม อือฮึ ก็ตัว Command Injection ก็จบไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นแล็บอื่นต่อ เดี๋ยวยอมแพ้
บ๊ายบาย